สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Exclusive Health Talk ค่ะโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพดิฉันบัวงามสนิทม่วงดำเนินรายการนะคะและเรื่องราวที่เราพูดคุยกันนะคะในตอนที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Healing Environment นะคะและประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของผู้ป่วยจิตเวชในด้านอื่นๆนะคะในภาพรวมนะคะนอกจากสิ่งแวดล้อมการจัดสภาพแวดล้อมและการออกแบบสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเราจะช่วยเยียวยาหรือว่าบำบัดผู้ป่วยด้วยวิธีการอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับวิทยากรของเรานะคะคุณบดินทร์วิบูลย์วัฒน์นะคะสถาปนิกชำนาญการพิเศษค่ะด้านวางผังและออกแบบจากกองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อลดความตึงเครียดนะคะอันนี้ก็จะหมายรวมถึงเรื่องของ
ครับ ครับ
ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมหรือว่าคนรอบข้างด้วยนะคะว่าจะมีส่วนที่ในการเยียวยาผู้ป่วยด้วยเหมือนกันนะคะค่ะก่อนอื่นในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความเครียดในผู้ป่วยเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้จากสภาพแวดล้อมด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบกับผู้ป่วยเนี่ยบางทีเราต้องดูตั้งแต่ว่าเขาเป็นโรคอะไร
ค่ะ
ก็คือ อาการแบบนี้ มีผลกระทบอย่างไรกับเขาอาจจะโดน เรื่องของแสงสีเสียงมากระทบหรือเปล่าหรือว่าอะไรเราก็ต้องพยายามจะต้อง มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับที่เขาเป็นอยู่
ค่ะ
สภาพแวดล้อมที่เป็น healing environment อย่างที่คุยในคราวที่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วย
environment ค่ะ
มีความ สบายใจขึ้นสัมผัสทั้ง5มีอะไรบ้างอย่างที่คุยไปก็คือ
ค่ะ
จะทำให้ตรงนั้นเนี่ยทีนี้เราจะแปลโจทย์ทั้งสองโจทย์ตรงนั้นมาเป็น สภาพแวดล้อมในปัจจุบันได้ยังไงเราก็จะ คุยกันในวันนี้ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมในการช่วยลดความตึงเครียดประเด็นหลักๆนี่จะมีในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ครับ สภาพแวดล้อมที่จะลดความตึงเครียดได้นั้นนะครับก็ โดยหลักๆแล้วเนี่ย เราจะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นชิน
ค่ะ
อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย
อา
ในสภาพแวดล้อมผ่อนคลายในที่นี้คุ้นชินและผ่อนคลายก็คือ นึกคำง่ายๆคือบ้านนั่นเอง
อื
ทำยังไงให้ผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยรู้สึกให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
ม ค่ะ
นะครับการจัดสภาพแวดล้อมที่ ผู้ป่วยคุ้นเคยเช่นการ การใช้วัสดุที่เขาคุ้นเตียงผ้าปูเตียง
ค่ะ
ของเล่นหรือตุ๊กตาอะไรที่เขาติดเนี่ยเราก็พยายามจะให้เขาอยู่ในพื้นที่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ส่วนที่เราจะเพิ่มขึ้นก็คือในเรื่องของให้พื้นที่นี้
ค่ะ
มีการสัมผัสถึงธรรมชาติมากอยู่ในบ้านอาจจะอุดอู้ ก็ห้องเนี่ยก็ควรจะมีเรื่องของหน้าต่างเรื่องของอะไรที่เขาสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวภายนอกเห็นบรรยากาศภายนอก
อืม
รู้เวลา
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือเราบางทีเรานึกไม่ถึงนะว่าเรื่องของเวลาเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยก็มีผลให้ผู้ป่วยรู้สึกตึงเครียดได้ถ้า
อา
อยู่ในห้องมืดตลอด24ชั่วโมงเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่า ตรงนี้มันกี่โมงแล้วนะ
อืม
มันเวลาไงแล้วเขาควรจะนอนหรือว่าเขาควรจะทำอะไร อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นจากแค่เรามีหน้าต่างให้เขาสักบานหนึ่งช่องเปิดที่
อืม
สามารถเห็น สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปข้างนอกได้เนี่ยอันนี้ก็ เยียวยาผู้ป่วยได้มากขึ้นแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ เรื่องของการเสนอทางเลือกให้ผู้ป่วยเสนอทางเลือกหมายถึงตรงนี้ โดยปกติเนี่ย concept เดิมๆในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยเราก็จะมองว่าเรื่องของการควบคุม
ค่ะ
กินข้าวตรงเวลาเวลานี้ต้องกินยานะเวลานี้คุณไปเข้าห้องน้ำนะ
อา
แต่เนี่ยเราเสนอ ทางเลือกให้ผู้ป่วยเป็นคนเลือกเอง
ค่ะ
อย่างเช่นผู้ป่วยอยากเวลานี้ฉันอยากจะไปไหนเนี่ยเพื่ออันนี้เพื่ออะไรเพื่อลดความตึงเครียดความกดดัน ที่ผู้ป่วยจะถูกบังคับเหมือนกับถูกบังคับถูกควบคุมตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ตรงนี้เราก็จะพยายามจะลดสิ่งเหล่านี้ให้ไม่ให้เกิดขึ้นกับผู้ป่วย
อืม
อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับโรคบางโรคที่ผู้ป่วยเขาเป็นนะครับก็ตรงนั้นไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของ ความสัมพันธ์ในครอบครัว
ค่ะ
แน่นอนแล้วพ่อแม่เนี่ยเขาก็ ดูแลลูกที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ผู้ดูแลที่เป็น บุรุษพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
อืม
ก็ควรที่จะมีจิตใจที่เอื้ออารีกับผู้ป่วยด้วย
อืม
บางที ความเครียดที่เกิดจากการดูแลผู้ป่วยหลายๆคนเนี่ยก็อันนี้เราก็เข้าใจเนาะ
ค่ะ
เหมือนกับว่า พ่อแม่เขาก็ดูแลลูกเขาหนึ่งคนแต่เจ้าหน้าที่หรือแพทย์เนี่ยดูแลเป็น 10คน
ค่ะ ดูแลเป็น10อา
เยอะซึ่งอาจจะทำให้แบบตรงเนี้ย ความ อารมณ์ของเจ้าหน้าที่เอง
ค่ะ
ก็มีผลกับคนไข้เพราะฉะนั้น
อ
คืนเจ้าหน้าที่ก็
ม
กับคนไข้ก็ต้องแบบเข้าใจซึ่งกันและกันมันก็บางทีเราก็ต้อง ให้ความดูแลกับเจ้าหน้าที่ด้วยไม่ใช่คือกลายเป็นว่าแทนที่จะมีผู้ป่วย
ค่ะ อืม
กลายเป็นได้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากการ ที่เราไปให้ เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักเกินไปอะไรแบบนั้นอันนี้ก็มีผลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของกิจกรรมบำบัดต่างๆเล่นดนตรีไหม
อืม อืม
ทำครัวไหม
ค่ะ
ผู้ป่วยบางท่านอาจจะชอบแบบทำขนมปังทำอะไรเขาก็จะมีความ ตั้งใจมีสมาธิกับตรงนั้นเขาจะไม่วอกแวกกับสภาพแวดล้อมอื่นแล้ว
ค่ะ
เขาก็ทำอาหารทำอะไรของเขาไปในสิ่งที่เขาชอบ
อา
เขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ ในขณะเดียวกันผู้ที่ไป support เขาเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ความสนับสนุนชื่นชมในสิ่งที่เขาทำ อันนี้ก็จะเยียวยาให้ผู้ป่วยมีความรู้สึกที่แบบดีขึ้นตรงนี้พื้นที่กิจกรรมเหล่านี้เราจะต้องเซตขึ้นมา
ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในวอร์ดผู้ป่วย
อืม
หรือว่าในบ้านในบ้านเนี่ยเราแน่นอนอยู่แล้วว่าเรามี พื้นที่ทำกิจกรรมไม่ว่าจะดูทีวี เล่นดนตรีฟังเพลงกับผู้ป่วยแต่ว่า ในวอร์ดจิตเวช อันนี้เราต้องเพิ่มพื้นที่เหล่านี้เข้าไป
ค่ะ
คือวอร์ดปกติเนี่ยก็จะเป็นแค่วอร์ด ที่ผู้ป่วยอยู่
ค่ะ
แต่ในวอร์ดจิตเวชเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ทำกิจกรรมทำอาหารทำผม ผู้ป่วยบางท่านเป็นผู้หญิงอาจจะชอบทำผมเล่นตุ๊กตาอันนี้ก็เราก็จะมีพื้นที่ให้เขาทำตรงนั้นให้ไปได้
ค่ะ อาค่ะ
ทำอาหารกิจกรรมต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับบรรยากาศ นันทนาการตอนเย็นอาจจะพาเดินออกไปในส่วนที่เราจัดพื้นที่ไว้แต่ในส่วนที่เราจัดพื้นที่ไว้ก็ต้องมีความปลอดภัยกับผู้ป่วยข้างนอก
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น มีความผ่อนคลายก็จริงแต่มี privacy ในส่วนตัวของเขาก็จริงอันนี้ก็จะ สามารถทำให้การจัดพื้นที่ต่างๆเนี่ย
อืม
ก็จะมีองค์ประกอบต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ ห้องสันทนาการพื้นที่พักคอยพื้นที่ห้องน้ำอะไรห้องน้ำก็คือ
ค่ะ
เรื่องของกลิ่น
อา
กลับไปเรื่องสัมผัสทั้ง5ก็คือ ห้องน้ำถ้ากลิ่นไม่ดีเนี่ยคนไข้ก็จะมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
มันไม่เหมือนบ้าน
อา
บ้านก็สะอาดเพราะฉะนั้น ประเด็นหลักในการทำหอผู้ป่วยจิตเวชเนี่ย ผมมองว่า ทำไงก็ได้ให้เขารู้สึกเหมือนบ้านให้เขามีที่พัก
อืม
ให้เขามีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ให้เขามีพื้นที่ทำกิจกรรมที่เขาชอบ
ค่ะ
กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทำผมทำกับข้าว วาดรูปเล่นดนตรี
อา
หรือแม้กระทั่งการมี ส่วนสนับสนุนจากครอบครัวเรื่องของญาติมาเยี่ยม เข้ามาคุยพี่น้องมาคุย เหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างบรรยากาศ
อืม
บอร์ดผู้ป่วยจิตเวชให้มีความ
ค่ะ
เงียบสงบแล้วก็มีความรู้สึกคล้ายๆบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น concept สำคัญคือการทำบ้านให้ผู้ป่วย เราอย่าไป คือมันเดิมเนี่ย บางทีเราจะไปมองว่าผู้ป่วยจะหลบหนีหรือจะอะไรเราจะมีลูกกรงเหล็กตรงนี้
อืม
ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยมีความเครียดได้ใช่ครับ
มีความเครียด นะคะ ค่ะนั่นก็คือบทบาทภารกิจของ กองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะก็พยายามที่จะสร้างความพึงพอใจในทุกๆมิติของระบบบริการสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยนะคะทั้งจากทางกายและก็ทางด้านร่างกาย
ครับ
เราก็พยายามที่จะคำนึงถึงความพึงพอใจและก็ การเยียวยาทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตสังคมได้อย่างปกติสุขเหมือน
ครับ
คนทั่วไปแล้วก็
ครับ
คืนสู่ครอบครัวด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Exclusive Health Talk แล้วนะคะ เราจะพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ วันนี้ทางรายการขอขอบพระคุณสำหรับวิทยากรของเรานะคะ คุณบดินทร์วิบูลย์วัฒน์นะคะ สถาปนิกชำนาญการพิเศษค่ะ ด้านวางผังและออกแบบจากกองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ